สวัสดีค่ะ เรากลับมาในส่วนของอาณาจักรฟังไจอีกครั้งเนาะ อาณาจักรฟังไจเรารู้อยู่แล้วมันเป็นในกรณีของพวกเห็ดลายีสต์ถูกไหม ซึ่ง part ที่สองที่เราเรียนกันเนี่ย อาณาจักรฟังไจของเรา part ที่แรกอ่า part แรกที่เราพูดกันไป มันจะมีในกรณีของการจัดอ่าการจัดจำแนก พวกรูปแบบการใช้ชีวิตของราเราบอกไปแล้วว่ามันมีสามรูปแบบในการดำรงชีวิตของมันก็คือมันสามารถเป็นผู้ย่อยสลายได้ถูกไหมเป็นปรสิตได้แล้วก็เป็นแบบภาวะพึ่งพาอาศัยกันได้ ซึ่งวันนี้หลังจากที่เรารู้รูปแบบการดำรงชีวิตการสืบพันธุ์เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาสู่ในกรณีของการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ไฟลัมโดยเราจะอาศัยลักษณะของสปอร์ที่มันเกิดจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ พวกนี้แล้วก็การวิเคราะห์ลำดับนิวคลีโอไทด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้ว่ามันมีทั้งสิ้นสี่ไฟลัม ซึ่งประกอบไปด้วยไฟลัมไคติสดิโอไมโคตา ไฟลัมไซโกไมโคตา ไฟลัมแอสโคไมโคตา ไฟลัมเบซิดิโอไมโคตา เดี๋ยวมาดูแต่ละอัน ดูอันแรกก่อน ไฟลัมไคติสดิโอไมโคตา หรือเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไฟลัมไคติส ลักษณะตรงเนี้ยไฟลัมนี้มันจะมีลักษณะของเซลล์เดี่ยวรูปร่างกลมหรือว่ามันมีไฮฟาที่มันไม่มีผนังกั้น ผนังเซลล์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยไคตินแล้วก็กลูโคส ซึ่งสปอร์มันจะมีแฟลเจลลาเส้นเดียวก็คือซูสปอร์นั่นแหละ ใช้ในการเคลื่อนที่เราจึงมีความเชื่อว่าฟังไจเนี่ยมันเป็นกลุ่มแรกที่มันมีวิวัฒนาการมาจากอาณาจักรโปรทิสตาหรือพวกโปรทิสนั่นแหละ มันมีการสืบพันธุ์แบบทั้งอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศด้วย ในกรณีของการอาศัยเพศมันจะผลิตแฟลเจเลตซูสปอร์ และในกรณีของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันจะมีการปฏิสนธิกันระหว่างไข่กับสเปิร์มปกติเลยในกรณีนี้ไฟลัมนี้เนี่ยในกรณีของการสร้างสปอร์แบบอาศัยเพศเนาะมันจะเรียกว่า resting spore ซึ่งราในไฟลัมนี้จะเป็นปรสิตของพวกโปรทิสพวกพืชแล้วก็สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกต่างๆ ให้เราจำว่าไคติสเนี่ยเป็นปรสิตเออเป็นปรสิตที่มันไปอยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ซึ่งปรสิตเนี่ยมันก็คือสิ่งมีชีวิตที่มันไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ แต่ว่ามันเนี่ยเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยมันเป็นฝ่ายเสียประโยชน์นั่นเอง อ่ะ ไฟลัมต่อไป ไฟลัมที่สองแล้วนะ ไฟลัมนี้เนี่ยมันเป็นราส่วนใหญ่ ในไฟลัมนี้จะอาศัยบนพื้นดินหรือว่าบนอินทรีย์วัตถุที่มันจะกำลังจะย่อยสลาย เช่น อย่างในรูปที่บอกว่า <coughs> มันคือราบนขนมปัง ซึ่งไฮฟาของราในอัลบั้มนี้ในไฟลัมเนี้ยมันจะไม่มีผนังกั้นเซลล์ มันจะมีโครงสร้างที่มันยึดติดกับแหล่งอาหาร เราจะเรียกบริเวณนี้ว่าไลซอย มันจะ ยึดติดกัน ซึ่ง ไฟลัมไซโกไมคอตาเนี่ย เซลล์เนี่ยมันจะเจริญอยู่ในน้ำก็ได้บนบกก็ได้ซากพืชซากสัตว์ก็ได้ เส้นใยมันจะเป็นชนิดที่มันไม่มีผนังกั้นและ ไฟลัมนี้มันต้องการความชื้น จะดำรงชีวิตแบบปรสิตแล้วก็เป็นสามารถเป็นผู้ย่อยสลายได้ ในการสืบพันธุ์ อ่ะเดี๋ยวเราดูอีกที ในกรณีนี้ให้เราจำว่าไฟลัมไซโกไมโคตาลาตรงนี้เป็นลาที่มันเกิดอยู่บนขนมปัง เนาะแล้วก็ในกรณีของ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยมันจะเป็นการสร้างสปอร์ เราจะเรียกว่าสปอร์แลงจิโอสปอร์ มันจะอยู่บนอับสปอร์ หรือ อ่ะมันจะเกิดอยู่บนอับสปอร์ ซึ่งบริเวณนี้จะจะเกิดอยู่ที่ปลายของไฮฟา ไฮฟาเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือเส้นใยบางๆใช่ไหม ซึ่งถ้ามันเป็นเส้นใยบางๆที่มันรวมๆกันเยอะก็คือไมซีเลียมนั่นเอง ไฟลัมนี้ในการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เราจะเรียกว่าสปอร์แลงจิโอสปอร์ แต่ถ้าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเมื่อไหร่ มันจะสร้างสปอร์ที่เรียกว่าไซโกสปอร์ ซึ่งสปอร์ตรงนี้มันจะเป็นสปอร์ที่มันมีผนังหนา แล้วก็มันมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมนั่นเอง ต่อไปไฟลัมแอสโคไมโคตา ไฟลัมแอสโคไมโคตาเนี่ยเป็นไฟลัมที่มันมีจำนวนสมาชิกมากที่สุดละ แต่มันมีทั้งที่เป็นลักษณะที่เป็นเซลล์เดียว ซึ่งให้เราจำว่าในไฟลัมของแอสโคไมโคตามันจะพูดถึงในกรณีของยีสต์ในลักษณะต่างๆ มันจะมีเป็นเซลล์เดียวก็ได้ หรือว่าเป็นหลายเซลล์ที่มันมีกลุ่มเส้นใยเยอะๆ เรียกว่ามีซีเลียมก็ได้ ในกรณีของไฟลัมแอสโคไมโคตาเนี่ย เส้นใยมันจะมีผนังกั้น มันจะมีรูเล็กๆที่อยู่ตรงกลางเพื่อที่ทำให้อาโปรโทพลาซึมเนี่ยมันไหลจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งได้ และมันสามารถใช้ชีวิตบนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ เป็นในกรณีของยีสต์ซึ่ง ถ้าเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ ลาในไฟลัมนี้ ถ้าสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยการสร้างสปอร์ มันจะเรียกว่าโคนิเดีย เออ จะเกิดขึ้นบริเวณของก้านชูของลา โคนิเดียคือตรงนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศ เราจะเรียกว่า เรียกการสร้างสปอร์สปอร์นี้ว่าแอสโคสปอร์ซึ่งภายในแอสโคสปอร์มันจะมีโครงสร้างที่เป็นลักษณะถุง อยู่ด้านในบริเวณนั้นเราจะเรียกว่าแอสคัสตรงนี้ อืม อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าในกรณีของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของราในไฟลัมเนี้ย เราจะเรียกการสร้างสปอร์ว่าแอสโคสปอร์ซึ่งภายในแอสโคสปอร์มันจะมีแอสคัส ที่เป็นลักษณะถุงอยู่ สุอาโดยที่แอสคัสพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะถูกห่อหุ้มด้วยโครงสร้างที่มันเรียกว่า fruiting body หรือว่า ascocarp มันจะมีรูปร่างที่หลากหลายแตกต่างกันไป อย่างในรูปกอรูปขอรูปคออันนี้ก็คือเป็นแอสคัสที่มันหุ้มด้วย fruiting body แต่ลักษณะที่มันเกิดขึ้นมันก็คือมีความแตกต่างกันไปนั่นเอง อ่ะ ต่อไป ราบางชนิดเนี่ยมันสามารถในไฟลัมเหมือนเดิมนะ ไฟลัมแอสโคสปอร์ แอสโคสปอร์ตัวนี้เรายังพูดถึงในกรณีของ ยีสต์อยู่ ซึ่งมันจะมี ยีสต์หรือราบางชนิดเนี่ยที่มันสร้างแอสโคคาร์ป อยู่ในเนื้อเยื่อพิเศษได้ ต่อไปไฟลัมเบซิดิโอไมโคตาไฟลัมนี้เนี่ย <coughs> มันเป็นในลักษณะของกลุ่มเห็ดรา มันจะสร้าง fruiting body ขนาดใหญ่ที่มันมีรูปร่างก็สีสันที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลาย ซึ่งจะประกอบไปด้วยเห็ดชนิดต่างๆ เห็ดพวกนี้เนี่ยมันจะมีทั้งที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้ที่มันเป็นพิษ แต่มันก็มีบางชนิดแต่มันเป็นส่วนน้อยที่มันไม่สร้าง fruiting body แล้วก็มันเป็นปรสิตของพืชด้วย ในกรณีนี้เราจะยกตัวอย่างเช่นพวกราสนิม พวกราเขม่าดำเนาะ ลักษณะที่สำคัญของเห็ดราในไฟลัมนี้เนี่ย คือ การสืบพันธุ์ของมัน มันจะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยสร้างสปอร์ เราจะเรียกว่า เบซิดิโอสปอร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบนโครงสร้างของมัน มันจะมีโครงสร้างที่เรียกว่าเบซิเดียมอยู่ จะอยู่ในส่วนของไฮเมโนฟอร์ที่มันมีลักษณะเป็นครีบหรือว่าเป็นรูๆตรงกลาง เออ นี่ นะ ให้เราจำไว้ว่าเบซิดิโอสปอร์เป็นกลุ่มของเห็ดรา มีการสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศโดยการสร้างสปอร์ที่เรียกว่าเบซิดิโอสปอร์ ในกรณีของราในไฟลัมนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่มันมีการสร้าง clamp connection บริเวณผนังกั้นของไฮฟา ซึ่งเราจะเห็น อย่างชัดว่าอ่ะผนังกั้นตัวนี้มันจะสร้าง clamp connection ขึ้นมาทำให้ เส้นใยบริเวณเนี้ยมันจะมีลักษณะที่มันโป่งออก เส้นใยที่มันมีผนังกั้นตัวนี้ถ้ามันรวมตัวและอัดแน่นเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายลำต้นก็คืออย่างในกรณีของดอกเห็ดที่เราเห็น เพราะว่าเราจะเวลาเราเห็นเห็ดเนาะมันจะมีลักษณะที่เป็นลำต้นที่มันโป่งออกมา เออทีนี้ ในกรณีที่มันสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ มันจะเรียกว่าคอร์ดิโอคออาคอร์ดิโอสปอร์ แต่ถ้าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เมื่อไหร่เราจะเรียกว่าเบซิเดียมนั่นเอง หรือว่าเบซิดิโอสปอร์นั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ อ่ะ เรา เรากลับมาสรุปอีกทีหนึ่ง ไฟลัมมีสี่ไฟลัม ไฟลัมแรกคือไฟลัมของ อ่า ไคติส หรือว่าไคติสดิโอไมไมอาไมโคตา ไคติสดิโอไมโคตาจะเป็นในกรณีของปรสิตที่มันจะ ไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เนาะ อันที่หนึ่งไคติสนะ อันที่สองไฟลัมไซโกไมโคตาเป็น ราที่มันอาศัยอยู่บนพื้นดินแล้วก็บนอินทรีย์วัตถุต่างๆที่มันกำลังจะย่อยสลาย ซึ่งเราจะพูดถึงในกรณีของราดำที่มันอยู่บนขนมปัง แล้วก็ไฟลัมที่สามไฟลัมแอสโคไมโคตา ไฟลัมนี้จะเป็นในกรณีของยีสต์ เออ ยีสต์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ในไฟลัมของแอสโคไมโคตา ถ้า แอสโคไมโคตาสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเราจะเรียกว่าโคนิเดีย ซึ่งถ้าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเราจะเรียกว่าแอสโคสปอร์ ไฟลัมสุดท้ายไฟลัมเบซิดิโอไมโคตา ไฟลัมนี้เราพูดถึงพวกเห็ดต่างๆ เห็ดชนิดต่างๆจะอยู่ในไฟลัมนี้ทั้งหมด ซึ่งในไฟลัมนี้ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยเราจะเรียกว่าเบซิดิโอสปอร์นะคะ แตกต่างกันนะ บทบาทในอของฟังไจในอุตสาหกรรมเนี่ย ในทางอุตสาหกรรมอาหาร จะมีการนำราหลายชนิดมาใช้ในการผลิตอาหาร เช่นพวกการใช้ยีสต์ในการทำขนมปัง การทำขนมไทยบางชนิดต่างๆ หรืออย่างที่เรารู้กันดีในกรณีของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่นไวน์ เบียร์ แล้วก็เหล้าพวกนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ได้มาจากการหมักของ กระบวนการหมักของยีสต์ทั้งนั้น เต้าเจี้ยวซีอิ๊วเนี่ยมันได้มาจากการหมักของถั่วเหลือง ด้วยเชื้อรา ที่อยู่ในอาณาจักรนี้ แล้วก็การทำเนยแข็งหรือว่าการทำชีสเนี่ย มันก็จะบ่มด้วยรา เพนิซิเลียม เออ ก็คือเป็นราที่ใช้ในการทำเนยแข็งนั่นเองเนาะ ในกรณีที่เราเห็นสีแดงหรือลาแดงพวกนี้เนี่ย ถ้าเราพูดถึงพวกข้าวแดงเนาะ ส่วนใหญ่เขาเราก็จะคิดถึงพวกนักโทษที่มันอยู่ในเรือนจำอะไรเงี้ย หรือว่าพวกข้าวกล้องที่มันมีเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดง อย่างพวกข้าวมันปู ข้าวสังหยดเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกข้าวแดงพวกนั้นน่ะมันไม่ได้เกิดจากตัวข้าว แต่มันเป็นสีของเชื้อรา ชนิดหนึ่ง เชื้อราชนิดนี้หรือว่าราแดงเราจะเรียกว่า โมนาคัสเนาะ เชื้อราอันนี้เนี่ย เป็นลักษณะของราแดง พวกนี้นอกจากที่จะเอาไปทำในส่วนของข้าวแดงแล้วเนี่ย มันยังเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่จะนำมาใช้ในการถนอมอาหารอย่างเช่นเต้าหู้ อืม เต้าหู้ยี้สีแดงอันนี้ด้วย อ่ะทีนี้ฟังใจที่มันเป็นปรสิตที่มันสามารถก่อโรค ต่อพืชได้ อย่างในกรณีนี้เราจะเรียกว่า เพอร์ซิเนีย แกมินิติ อันนี้คือชื่อของราที่ทำให้เกิดโรคราสนิมในพืช โดยราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะดำรงชีวิตเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีเนาะ มันจึงสามารถก่อให้เกิดผลเสียหรือว่าความเสียหายต่างๆให้กับพืชหรือว่ามนุษย์ได้ อย่างในกรณีของการเน่าเสียของอาหาร พวกผักดองต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เกิด จากราที่มันเป็นต้นเหตุ แล้วก็เกิดในอาณาจักรนี้ ซึ่ง ราบางชนิดเนี่ยมันเป็นปรสิตที่ทำให้เกิดโรคต่างๆในพืชเศรษฐกิจ อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดู ก็คือทำให้เกิดความเสียหายทางการเกษตร อย่างเช่นพวกโรคราสนิม โรคแอนแทรคโนส หรือว่าโรคใบไม้จุด แล้วก็โรคใบไม้แห้งนั่นเอง อ่ะ อีกอันนึง ฟังใจที่มันเป็นปรสิตในการก่อโรค มันจะชื่อว่า อืม พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นราที่พบในเมล็ดถั่วแล้วก็เมล็ดพืช มันจะสร้างสารพิษที่มันชื่อว่าอะฟลาท็อกซินขึ้นมา อะฟลาท็อกซินนี้ถ้าเรากินพวกเมล็ดถั่วหรือว่าธัญพืชเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะสร้างสารพิษที่เป็น อะฟลาท็อกซินขึ้นมา แล้วถ้าเราเกิดว่า กินเยอะๆเข้าสะสมในร่างกายเยอะๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เราเป็นโรคมะเร็งตับได้ เกิดจากอีเชื้อราที่อยู่ในเมล็ดถั่วพวกนี้แหละ เวลาเรากินแบบ อ่ะดูหนังฟังเพลงกินไปเรื่อยกินไปเรื่อย กินทุกวันทุกวันมันมีผลเสียนะ เพราะว่าสารพิษที่มันเป็นราอยู่ใน อ่าอยู่ในเมล็ดถั่วที่เรากินเนี่ยมันจะสะสมสิ่งที่ตามมาอยู่ดีๆกลายเป็นมะเร็งตับโดยที่เราไม่รู้สาเหตุก็ได้ อ่ะ ทีนี้ฟังใจที่เป็นปรสิตที่ทำให้เกิดการก่อโรคก็คือในกรณีของโรคผิวหนังที่มันเกิดจากเชื้อรา มันจะส่งผลต่อสุขภาพอ่ะสุขภาพของมนุษย์และสัตว์โดยสามารถทำให้เกิดโรคผิวหนังต่างๆ อย่างเช่น กลากเกลื้อนฮ่องกงฟุตอะไรเงี้ย รวมไปถึงพวกการติดเชื้อในร่างกาย มันก็จะทำให้เป็นการติดเชื้อได้หลายระบบ อย่างเช่น หู ตา จมูก ไซนัส ปอด อะไรพวกนี้ก็คือเกิดจากเชื้อราทั้งนั้น ถ้ามันเป็นเยอะเกินไป มันก็จะสามารถลุกลามไปยังกระดูก ไปยังสมอง ไปยังเยื่อหุ้มสมองได้ อ่ะ ทีนี้มาถึง part สุดท้าย เราจะสรุป ไฟลัมในอาณาจักรฟังไจ ไฟลัมหนึ่งก็คือไครติดิโอไมโคตา มันจะมีเส้นใยที่มันไม่มีผนังกั้น สืบพันธุ์แบบซูสปอร์ที่มีแฟลเจลล่าหนึ่งเส้นที่มันเคลื่อนที่ได้ ซึ่งในกรณีนี้เราจะเป็นในของราที่เป็นพวกไคติสลา ที่เป็น อ่ะปรสิตของ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในไฟลัมที่สองไซโกไมโคตา พวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นกรณีของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มันจะสร้างสปอร์โดยใช้ไซโกสปอร์ เราจะเรียกว่าไซโกสปอร์ พูดถึงในกรณีของลาบนขนมปังนะคะ ส่วนไฟลัมที่สาม ไฟลัมเอสโคไมโคตา ไฟลัมเอสโคไมโคตาเนี่ย ในกรณีของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มันจะสร้างแอสโคสปอร์ในถุงของแอสคัส เนาะ ซึ่งถุงของแอสคัสเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแอสคัสมันจะถูกห่อหุ้มไปด้วยพวกโครงสร้างที่มันเรียกว่า fruiting body หรือว่า แอสโคคาร์ป แต่มันมีลักษณะที่มันแตกต่างกันนั่นเอง ในกรณีของ แอสโคไมโคตา มันจะประกอบไปด้วยยีสต์ทั้งหมดยีสต์ที่เราทำในอุตสาหกรรมนั่นแหละ แล้วก็ สุดท้าย สุดท้ายของเราไฟลัมเบซิดิโอไมโคตา เบซิดิโอไมโคตาเนี้ยมันเป็น ไฟลัมที่พูดถึงในกรณีของ อะไรอะเห็ด เห็ดชนิดต่างๆ เห็ดพวกนี้เนี่ยมันจะสร้าง fruiting body ขึ้นมา และมีขนาดใหญ่ และมีขนาดใหญ่รูปร่างสีสันมันค่อนข้างที่จะหลากหลาย ก็คือพวกเห็ด ในลักษณะต่างๆ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของไฟลัมเบซิดิโอไมโคตาเนี่ย มันเป็นการสร้างสปอร์ เราจะเรียกว่า เบซิดิโอสปอร์ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมันจะอยู่นอกโครงสร้างที่เรียกว่าเบซิเดียนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เป็นคำถาม คำถามที่ถามในสไลด์นี่แหละ และอย่างที่ครูพูดวกไปวนมานี่แหละ ก็คืออยู่ใน อยู่ในสไลด์หมดเลย ในกรณีของคำถาม พวกนี้ให้ทำลงในสมุด ส่งวันที่เราเจอกัน ก็เป็นวันอังคาร เออ วันอังคารค่อยเอามาส่ง เนาะ มีแค่สิบข้อเอง ขอแค่สิบข้อนี้ทำลงในสมุด เขียนโจทย์แล้วก็ตอบให้เรียบร้อย ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้อาณาจักรฟังใจขอลาไปก่อนละกัน และเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีในคาบ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ